สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล สาม ลีกใหญ่ในยุโรปนะคะ ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่ซีเรียอาอิตาลี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ไปดูกันว่าแต่ละลีกแต่ละคู่ลงทำการแข่งขันเวลาไหนกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่โปรแกรมการแข่งขันลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สิบหก นะคะ คืนวันศุกร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซลตาบิโกพบกับมายอร์กาในเวลา สามนาฬิกา ในขณะที่คืนวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาสพามาสพบกับเรอัลบายาโดลิดในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา เบติสพบกับบาร์เซโลนาในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที บาเลนเซียพบกับราโยบาเยกาโนในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที และจิโรนาพบกับเรอัลมาดริดในเวลา สามนาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลกาเนสพบกับเรอัลโซเซดาดในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา แอตเลติกบิลเบาพบกับเยเรอัลในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที โอซาซูนาพบอาลาเบสในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที และแอตเลติโกมาดริดพบกับเซบียาในเวลา สามนาฬิกา ขณะที่คืนวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เคตาเฟ่พบกับเอสปันยอนในเวลา สามนาฬิกา ไปดูโปรแกรมการแข่งขันบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ สิบสาม กันนะคะ คืนวันศุกร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สตุตการ์ดพบกับอูนิโอนเบอร์ลินในเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนคืนวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ที่จะลงทำการแข่งขันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โฮสไตน์คิวพบกับไลซิก แฟรงก์เฟิร์ตพบกับเอาส์บวก โบคุมพบกับเบรเมน บาเยิร์นมิวนิกพบไฮเดนไฮม์ และเลเวอร์คูเซนพบกับซังเปาลี ขณะที่มึนเช่นกลัดบักจะพบกับดอร์ทมุนด์ในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วอล์ฟบวกพบกับไมน์ศูนย์ห้าในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และโฮเฟนไฮม์พบกับไฟบวกในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ปิดท้ายกันที่โปรแกรมการแข่งขันกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สิบห้า กันค่ะ คืนวันศุกร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อินเตอร์มิลานพบกับปาม่าในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที อตาลันตาพบเอซีมิลานในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจนัวพบกับโตริโนในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยูเวนตุสพบโบโลญญาในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา โรม่าพบเลเช่ในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟิออเรนติน่าพบกับกายารีในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เวโรนาพบกับเอมโปลีในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เวเนเซียพบโคโมในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา และนาโปลีพบลาซิโอในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ส่วนคืนวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด มอนซาพบกับอูดิเนเซ่ในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ